พามาดูนะครับ ตู้ลำโพงวินเทจอายุ 54 ปีนะครับ เป็นสุดยอดลำโพงวินเทจรุ่นใหญ่ของ Pioneer เลยนะครับ ตัวนี้ 4 ทางนะครับ PIONEER CS-90 นะครับ ตัวนี้แกะออกมาภายในตู้ก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวใยแก้วนะครับ อัดแน่นเต็มตู้เลยครับใยแก้วแท้ๆนะครับ นี่ฮะดอกเบสของเขานะครับ จะขนาด 15 นิ้วแม่เหล็ก Alnico นะครับกรวยกระดาษสภาพยังแจ๋วอยู่นะครับ ตัวนี้แล้วก็ดูนะครับ เสียงกลางของเขานี่มโหฬารเลยนะครับ ขนาด 6 นิ้วนะครับ เสียงแหลมขนาด 5 นิ้วนะครับนี่ใหญ่เบิ่มนะครับ แม่เหล็ก Alnico แล้วก็เสียงแหลมของ horn นะครับ ตัวใหญ่บนสุดนะครับ ใหญ่มโหฬารนะเป็นแม่เหล็ก Alnico เลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ตู้ใหญ่อลังการ 103 dB นะครับ 20 เฮิรตซ์ถึง 20,000 เฮิรตซ์ 70 วัตต์ที่ 8 โอห์ม 1970 54 ปีแล้ว น้ำหนักนะครับ ข้างละ 35 กิโลนะครับ เห็นไหมไม่ธรรมดานะครับ สูง 78 เซนติเมตร ลึก 39 นะครับ กว้าง 54 เซน ตัวนี้ก็จะเป็นชุด network เขานะครับ เดี๋ยวผมจะไปเทียบให้ดูกับ CS8 นะครับ ที่เคยถ่ายไปนะครับ นี่นะครับเทียบกับ CS8 นะ CS8 ตัวนี้เนี่ยในอายุ 64 ปีนะครับ ตัวนี้ CS90 อายุ 54 ปีนะครับ ต่างกัน 10 ปีนะความใหญ่โตอลังการของเขานี่ดูเอาเลยนะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เห็นไหมด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มีตัวปรับ นะฮะมีตัวปรับเสียงกลางเสียงแหลม ตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับแม้ด้านหลัง สภาพนี่ถือว่าสวยจัดๆเลยนะครับ หายากมากนะครับ ไม่มีอีกแล้วนะครับ ก็แกะมาให้ดูเลยนะครับ ว่าภายในเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับใยแก้วเนี่ยของแท้ๆเลยนะครับ สภาพนี่ ยังไม่เปื่อยไม่ยุ่ยเลยนะครับ ยังดีอยู่นะครับ แต่ว่าตัวดอกลำโพงเนี่ยถือว่า สุดยอดเลยนะครับ ตัวกระดาษของเขาเนี่ยเห็นไหมกระดาษนี่ยังไม่เปื่อยเลยนะครับ ยังแจ๋วอยู่เลยนะครับ แม่เหล็ก Alnico นี่ก็ใหญ่มากๆเลย นี่ครับ เสียงดีมากความไว 103 dB นี่เล่นกับแอมหลอดเล่นกับแอมวินเทจขนาดเล็กนี่ไม่มีกินหวัดเลยนะครับ เล่นง่ายมาก ดูสิครับ งานเมื่อสมัย 54 ปีที่แล้วไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ Pioneer เนี่ย แล้วก็น้ำหนักของเขาถึง 35 กิโล เพราะว่าตัวดอกเบสนี่นะครับ จะเป็นโครงหล่อนะครับ โครงเหล็กหล่อเลยนะครับ หนักมากนะ แล้วก็แข็งแรงมากนะครับ เดิมๆทั้งหมดแล้วก็ยังดีดังดีทุกดอกด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า เสียแล้วนะครับ ยังใช้ได้ดีเห็นไหมน็อตเนี่ยติดกาวไว้หมดกาวเดิมทั้งหมดเลยนะ ไม่มีเสียไม่เคยแกะใดๆทั้งสิ้น สุดยอดเลยนะครับ เนี่ยเอามาให้พี่ๆได้ดูกันนะครับ ว่าภายในเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับโดยเฉพาะใยแก้วนี้อัดแน่นเต็มตู้มากๆเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าจะผ่านกาลเวลามาได้ขนาดนี้ เฉพาะเสียงแหลมนี่ก็หาได้ยากแล้วนะครับ เสียงกลางใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ หาได้ยากมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เบส 15 นิ้วนี่เทียบกับพวก JBL รุ่นใหญ่ ๆ นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ ใหญ่มากมโหฬารเลยนะครับ ขับง่าย dB สูงแบบนี้ไม่ต้องไปหานะครับ ทุกวันนี้หายากจริง ๆ เลยเอามาให้พี่ๆดูกันนะครับ ว่าภายในเป็นแบบนี้นะครับผม